วันนี้พี่พลอยได้กินปลาสมใจแล้ว ไปตลาดมาตะกี้ไปตลาดโพธิสารมานะคะ ได้ปลานิลนะคะ แล้วก็ได้มีต้มปลาด้วยนะคะอย่าต้มปลาเอาไว้กินพรุ่งนี้นะคะ ได้กินต้มปลานิลนะคะ แล้วอันนี้ก็คือปลานิลนะคะผักจิ้มนะคะข้าวเปล่านะคะโอ้ย อยากกินแต่ปลาตอนนี้นะคะ แบบอาหารอื่นๆไม่ค่อยชอบเลยตอนนี้กินไม่ได้เลยกินแล้วคอแข็ง รู้สึกอยากกินแต่พวกปลาเออแปลกทำไมเป็นอย่างนี้ก็ไม่รู้ แล้ววันนี้ก็กินสลัดวันนี้ วันนี้ก็กินสลัด วันนี้ไม่มีฝนค่ะนะคะ ไม่มีฝน แต่ฝนมืดทางทะเลนะคะ ทาง ทางนี้ไม่ทางบ้านกะละปะนะคะ ไม่มืดแล้วนะคะ ปกติมันจะมืดนะคะ วันนี้ไม่มืดแล้ว แต่กลางคืนไม่รู้จะตกหรือเปล่ามันร้อนจังเลยอะนะคะ เดี๋ยวทานปลานิลด้วยกันนะคะ เอฟ ซี นะคะ เดี๋ยวทานปลานิลด้วยกันเด้อนะคะ พี่พลอยก็ไม่มีอะไรมากมายวันวันหนึ่งนะคะ วันวันหนึ่งก็จะหากับข้าวที่มันมีประโยชน์นะคะ ทาน พวกเนื้อสัตว์ ก็พวกหมูพวกอะไรก็ทานบ้างเหมือนกัน แต่ว่าก็ไม่มากอะไรเงี้ย จะเน้นไปทางปลามากกว่า ผักมากกว่าปลามากกว่า รู้สึกว่ามันมีความรู้สึกว่ามันทานไม่ได้อะแบบนั้นน่ะ ทานได้ก็ชิ้นสองชิ้นอะไรประมาณนี้นิดนึงอะไรประมาณเนี้ย ทำไมก็ยังบอกว่ายิ่งอายุมากยิ่งหากินของยากเขาอะเขาพากันว่านะเออก็เรื่องจริงเนาะ แต่ก่อนนี้สมัยก่อนอะไรก็อร่อยไปหมดกินได้หมด แต่ตอนนี้ยิ่งแก่ยิ่งหาของกินยากเหมือนกับที่ว่าแม่เคยพูดให้ฟังนะ อ่าแล้วมีแบบว่ามะม่วงมะม่วงกินกับข้าวเนี่ยชอบอร่อยแบบนี้นะคะมะม่วงแตงโมอะไรอย่างเงี้ย <laughs> กินกับข้าวอร่อยนะคะ เดี๋ยวทานด้วยกันนะคะ เอฟ ซี